ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแซกกะทีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท channel อีกแล้วนะครับ ก็จะมาโปรโมท channel ให้กับคู่หูผมเองนะครับ ก็ชื่อ channel ว่า TMT สุดกรากนะครับ ก็ มี ยอด sub อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า sub นะครับ ก็ ชื่อเล่นเขาชื่อบาสนะครับ บาสหรือบอสวะ บอสมั้ง น่าจะบอส <laughs> ลืม ก็จำสลับนะครับ ก็ น่าชื่อบอสนะครับ ก็ ขอให้ผมโปรโมท channel ให้ตั้งนานแล้ว แต่ ผม ผม ยังไม่ค่อยได้โปรโมทให้เลยครับ ก็คือไม่ว่านะครับ ก็มีหลายคนอยู่นะครับ ที่ให้ผมโปรโมทให้นะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้โปรโมทให้เลยครับ ก็นานมากครับ ก็ ขออภัยนะครับ ขอโทษนะครับ ก็วันนี้จะมาโปรโมทให้เลยนะครับ ก็ channel นี้ก็จะเล่น Minecraft นะครับ ก็จะบอกนู่นบอกนี่ครับ โอเคนะครับ ก็จะ เขาจะลงพวก intro ครับ intro ด้วยนะครับ ก็เล่นเซิร์ฟโน่นนี่นะครับ โอเคนะครับ ก็จะสไตล์ พี วี พี ไม่ใช่ วี พี พี วี พี นะครับ ก็จะรับทำ intro ด้วยละมั้ง ไม่รู้ได้รับทำเปล่านะครับ เห็นมีแต่ intro ของเขา น่ารับทำด้วยครับ แล้วก็ รับโปรโมท channel นะครับ โปรโมทช่อง นะครับ รับโปรโมทเหมือนกันนะครับ โอเค อาจมีเสียงอะไรรบกวนนะครับ น้องอยู่ใกล้ๆนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรละ ก็เออรีวิว เกมอื่นด้วยมั้งนะ เออ น่าจะรีวิวเกมอื่น โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ ช่วยเขาหน่อยนะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ ก็ ถ้าใคร เห็นคลิปนี้แล้วก็น่าช่วยๆกันแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผม และเขาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมและเขาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคลิปแชร์คลิปนี้ครับ ให้เพื่อนๆของคุณนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพยายามต่อไปนะครับ โอเคครับ บายครับ ฝันดี